ท่านที่ได้รับโปรไฟล์แอดมิน AI แบบนี้นะคะ จากเพื่อนๆที่ส่งให้ เราก็มาเพิ่มเพื่อนกันเลยนะคะ กดไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วก็ที่แชทนี้นะคะ เราก็จะเป็นเพื่อนกับ AI นะคะ แล้วก็มาดูวิธีเข้ากันเลยค่ะ มาที่ LINE นะคะ LINE ของเราแล้วก็แตะไปที่แชทนะคะ แชทแบบนี้เลย ก็จะไปเจอนะคะ เพื่อนของเราเยอะแยะมากมาย เราเลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนขึ้นแบบนี้เลยเพื่อที่จะหา AI นะคะ ที่เราเพิ่มเพื่อนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าอยู่ตรงไหน ท่านที่ปักหมุดไว้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนของเมย์จะเป็นแบบนี้เลย เราแตะไปหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมาเจอเมนูนะคะ ตามลูกศรชี้เลย อยากต้องการดูเมนูอะไรนะคะ ตอนนี้เมย์อยากจะพาดูโปรโมชั่นนะคะ แตะไปที่โปรโมชั่นหรือพิมพ์ก็ได้นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้าจะเห็นโปรโมชั่นต่างๆของบริษัทเรานะคะ เราใช้มือปัดที่ตรงลูกศรนี้นะคะ เพื่อจะได้ดูโปรโมชั่นต่างๆ ที่จะมีการอัปเดตจากบริษัท ริชแฮปปี้อยู่ตลอดเวลานะคะ เราก็จะเข้ามาดูการเคลื่อนไหวหรือการนำโปรโมชั่นใหม่ๆ มาเสนอให้กับทีมงานหรือสมาชิกของเรา ปัดไปเรื่อยๆนะคะ จะมีโปรโมชั่นให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าแบบนี้เลยตามลูกศรนะคะ ปัดไปช้าๆช้าๆมีระบบธุรกิจแผนรายได้ให้ดูด้วยนะ มีโปรโมชั่นทั้งทำอาสตาแล้วก็เป็นโปรโมชั่นปกติธรรมดา ถ้าเราอยากคลิกออกก็แตะตรงนี่กากบาทแบบนี้นะคะ ก็จะกลับมาที่เมนูต่างๆ เราก็สามารถเลือกดูเมนูต่างๆ อยากจะดูผลิตภัณฑ์ ก็แตะไปเลยนะคะ ที่ผลิตภัณฑ์ของเรามีมากมาย เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะคะ อยากจะดูผลิตภัณฑ์ตัวไหนวันนี้จะพาเข้าไปดูเวจจี้นะคะ ดูตรงที่ข้อมูลเพิ่มเติม เราก็จะไปที่ข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมาเห็นนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเวจจี้ซินไบโอพลัสนะคะ ข้อมูลต่างๆ เราสามารถอ่านได้ทำความเข้าใจได้ อยากจะดู YouTube นะคะ ตรงนี้จะมีรีวิวให้เราดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ แต่ไปที่ YouTube ช่อง YouTube ก็จะพาไปที่ YouTube แล้วเราก็คลิกดูแล้วก็ถ้าหากเราจะดูผลิตภัณฑ์ตัวอื่นแล้วก็เข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้จะพาไปดูนะคะ จะพาไปดูเครื่องมือออนไลน์นะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ จะมีระบบให้เราเลือกเยอะเลยนะคะเนี่ยคือเครื่องมือออนไลน์ที่ทำให้ทุกคนนะคะสะดวกมาก วันนี้นะคะ Rich Happy School ก็มีนะคะ แตะเข้าไปก็จะอัปโหลดแบบนี้นะคะ รอเข้าโหลดนิดนึงนะคะ ห้องสครูคือห้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ จากสามเหลี่ยมสุขภาพนะคะ ที่เราเรียนกับ เภสัชกรหญิงนะคะ เราก็คลิกเข้าไปดูที่ความรู้เพิ่มเติม ก็จะมาที่ YouTube นะคะ แตะตรงนี้เพื่อจะให้คลิปวิดีโอมีเสียงที่เราจะเรียนรู้และรับฟังข้อมูลต่อไปนะคะ หรือบางท่านอยากจะเข้าระบบนะคะ เพื่อไปฟังคลิปเสียงย้อนหลังนะคะ ก็แตะตาม ลูกศรชี้ให้ดูเลยนะคะ คลิกมาที่การเข้าระบบแล้วก็ใส่รหัสสมาชิกของเรานะคะ ให้พร้อมเลยแล้วก็พร้อมกับ password นะคะ ที่เรามีอยู่นะคะ แตะเข้าไปใส่ให้เรียบร้อย แล้วก็คลิกไปที่ login นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปสู่ระบบก็จะมาที่ผังงานของเรานะคะ ซึ่งจะมีรูปโปรไฟล์ของเรา แล้วก็จะมีเมนูต่างๆ ให้เราเลือกเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะพาเข้าไปดูที่ เมนูนี้นะคะไปดูที่โปรแกรมสุขภาพยิ้มนะคะ คลิกเข้าไปเลยก็จะไปเจอนะคะ รูปของเภสัชกรพี่หนิงนะคะนันทวดีเนี่ยก็คลิกเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ตามลูกศรชี้ให้ดูเลย ก็จะมาเห็นคลิปเสียงนะคะ คลิปเสียงเนี่ยเราสามารถที่จะแตะฟังคลิปเสียงได้นะคะ เราอยากฟังข้อไหนข้อไหนก็แตะไปเลยนะคะ ตรงคลิปเสียงตามลูกศรชี้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะฟังคลิปเสียงแล้วก็สามารถที่จะทำแบบทดสอบได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เพื่อจะตอบคำถามที่เราฟังแล้วเราเข้าใจระดับไหนนะคะ แต่ตาม แบบทดสอบนะคะ ก็จะมีคำถามแบบนี้นะคะ เราก็จะมาตอบข้อมูลเลยว่าใช่ไม่ใช่นะคะ เราเข้าใจระดับไหนจะวัดความรู้ของเราเลยที่เราได้เรียนสามเหลี่ยมสุขภาพมานะคะ ต่อมานะคะ เมื่อเราตอบแล้วเราก็ไปฟังคลิปต่อไปอีกนะคะ มันจะมีเยอะมากนะคะสำหรับคลิปเสียงเนี้ยให้เราเลือกฟังได้เลยตามสเต็ปนะคะ ทีละข้อละข้อลงไปเรื่อยๆนะคะ
สาเหตุของการอักเสบนะคะ ที่หนิงจะเจาะลึกเข้าไปนั่นก็คือการบริโภคแป้งกับน้ำตาลมากเกินไปนะคะ มันเกิดอะไรขึ้น น้ำตาลจะทำปฏิกิริยากับโปรตีนกับไขมัน